เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Universe Sandbox มันบ้ามากนะครับเราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวกันนะครับสำหรับใครที่มีอะไรที่อยากให้ผมทำนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยอย่าลืมใส่ให้แรกมันบ้ามากไว้ด้วย ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์นะครับเพื่อกระตุ้นอัลกอริทึมนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมกดไลค์เยอะๆเนี่ยคลิปนี้มันจะไปแสดงผลขึ้นหน้าฟีดของคนอื่นให้มากขึ้นคนเห็นจะมองเห็นคลิปนี้มากขึ้นยังไงก็ช่วยกันสักนิดหนึ่งขอบพระคุณครับผมเมื่อเราพร้อมกันแล้วนะครับเรามาดูความบ้าที่ได้รับเรื่องในสัปดาห์นี้เลยดีกว่านะครับความบ้าที่ได้รับเรื่องในสัปดาห์นี้นะครับจากคุณ Shadow Titan Camera Man นะครับบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าโลกมีทุกอย่างมีแค่ศูนย์แฮชแท็กมันบ้ามากน่าจะหมายถึงองค์ประกอบของโลกนะครับถ้าเกิดโลกนะครับองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยนะครับเท่ากับศูนย์เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดองค์ประกอบมันเท่ากับศูนย์ทั้งหมดเนี่ยครับโลกเราก็จะไม่มีตัวตนอยู่เพราะว่าไม่มีมวลสารใดๆเลยอยู่ตรงนี้แต่ไม่รู้ว่าเกมนี้จะประมวลผลออกมาอย่างไรถ้าเกิดโลกเราไม่มีองค์ประกอบใดๆเลยมันเริ่มจากเหล็กนะครับถ้าโลกเราไม่มีเหล็ก โลกเราดูบวมขึ้นนิดนึงนะครับถ้าโลกเราไม่มีซิลิเกต อู้แค่ไม่มีซิลิเกตนะครับโลกเราเล็กลงแล้วก็อ่ามีแสงออกมานะครับโอ้โหเหมือนแบบว่ามันปล่อยมวลสารอันมหาศาลออกไปจากโลกของเรานะตอนนี้โลกเรามีแค่น้ำเท่านั้นนะครับถ้าเกิดน้ำนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย ตอนนี้โลกเราก็เล็กไปกันใหญ่เลยฮะ ตอนนี้นะครับอาร์กอนเท่ากับศูนย์ออกซิเจนเท่ากับศูนย์คาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับศูนย์ ตอนนี้ โลกของเราได้หายไปแล้วครับถ้าเกิดองค์ประกอบของเราโลกของเราเนี่ยเท่ากับศูนย์เนี่ยทุกสิ่งโลกโลกของเราก็จะหายว้าไปเลยนะอันนี้เป็นข้อมูลที่ควรจะเป็นที่ถูกต้องนะแสดงว่าเกมนี้ประมวลผลออกมาอย่างถูกต้องนะครับถ้าเกิดองค์ประกอบทุกอย่างบนโลกเท่ากับศูนย์ครับโลกก็ไม่มีอยู่จริงนั่นเองนะครับนี่คือระบบสุริยะที่ไม่มีโลกของเรานั่นเองนะครับเอาละครับนี่ก็คือความบ้าที่เราเรื่องในวันนี้นะครับถ้าเกิดโลกเราองค์ประกอบทั้งหมดเท่ากับศูนย์จะเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้เป็นการทดลองที่เห็นผลถูกต้องตามทฤษฎีโลกเราเท่ากับศูนย์ก็คือศูนย์ไม่มีตัวตนอยู่จริงระบบสุริยะจะไม่มีโลกนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีอะไรที่อยากจะให้ทดลองครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะในทุกๆสัปดาห์ในวันพุธเนี่ยนะครับก็จะได้รับเรื่องมาทดลองกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆที่ดูกันไวๆเพื่อความบันเทิงนะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ที่จะมีให้ดูในทุกๆสัปดาห์สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับเมื่อผมลงคลิปมันจะแจ้งเตือนในหน้าจอท่านผู้ชมเลยวันนี้ขอตัวลาไปแล้วว่าเจอกันไป อี พี หน้าสำหรับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากกราบสวัสดีครับ